ขอเสียงตบมือให้กับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวินิตศึกษาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะน้องลา
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็จบไปกับบทเพลงวอนลมฝากรักค่ะ
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าไพเราะมากๆเลยแล้วก็เป็นการ mix and match ดนตรี
ใช่ค่ะ
ที่ไม่เหมือนใครแน่นอน
ใช่ค่ะพ่อพ่อแม่ประทับใจตรึงตราตรึงใจกันไหมเอ่ย บทเพลงนี้นะคะ เรามอบให้กับพ่อพ่อแม่แม่ชาวท่าวุ้งโดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมช่วงถัดไปเนี่ยหนูขอแนะนำนักร้องชายอีกสักหนึ่งท่านเรียกได้ว่าแม่ยกด้านล่างเวทีเนี่ยกระซิบมาว่านักร้องที่ใส่เสื้อสีฟ้าร้องเพลงแขกเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นใครทำไมหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ขอเชิญพี่เจ้านายหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวท่าวุ้งทุกท่านเลยและกันครับผม ผมเจ้านายนะครับ และหลายคนก็คือไม่รู้จักนะฮะ
ใช่แล้ว
พิธีกรเอาเลยฮะ
ก็เดี๋ยวให้พี่เจ้านายแนะนำตัวนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนยังไง
ครับผมนะครับเจ้านายนรพัฒน์นะครับ หรือว่าอดีตนะครับเคยเป็นนักร้องอยู่ในค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นครับผมแล้วก็มีผลงานเพลงของตัวเองด้วยครับเป็นหนึ่งเพลงครับ
สุดยอดเลยแต่ว่า
เรียกได้ว่าพี่คนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นดาว TikTok ด้วยใช่ไหมคะ
เกือบจะเป็นแล้วกันฮะ
อ่าหนูขอฟังเสียงพี่เจ้านายแบบสดๆสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมก็ขออนุญาตเป็นร้องเป็นบทเพลงของตัวเองแล้วกันนะครับผม ต้องเรียกเสียงนิดนึง ถ้ายอถ้าจีบน้องวันละนี้ สิพอพิชิตใจน้องได้บ่ สิพอได้น้องเป็นแฟนบ่นอ สุดยอดหรือมีไผต่อคิวน้องอยู่ตี ถ้ายอถ้าจีบน้องวันละน้อยสิบอกค่อยๆหาอายแน่ตี ที่เว้าทั้งเบิดก็ย้อนอายมักอีหลี ตาหักปานนี้อายคงอดใจบ่ได้ ขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือดังๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือทุกท่านเลยแล้วกัน
บอกแล้วว่านักร้องท่านนี้เนี่ยแม่ยกเต็มเลย
ใช่ค่ะ
FC ทั้งนั้นเลยด้านล่างเวทีเนี่ย
หน้าตาดีไม่พอความสามารถเด่นอีกนะคะพี่เจ้านายค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณพี่เจ้านายมากๆค่ะเดี๋ยวให้พี่เจ้านายลงไปพักผ่อนนะคะ
ครับผม ครับผมก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับผมสามารถ
ได้ค่ะ
เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับว่าเพลงภารกิจพิชิตใจนะครับในช่องทาง YouTube เจ้านายได้หมดถ้าสดชื่นครับขอบคุณคร
ขอบคุณ
ับ
สุดยอดเลยนะน้องรัน พิธีกร นักร้อง นักดนตรีของเราจัดเต็มมากๆเลย
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ เมื่อกี้นี้นักร้องหนูขอแนะนำ พิธีกรคนนี้หน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรันพรแพรไม้นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องรันค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้ก็มาเป็นพิธีกรมือใหม่นะคะ ขอฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากน้องรันในอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
น้องรันบทเพลงถัดไปในช่วงถัดไปของเรา
เรียกได้ว่านะคะเป็นบทเพลงที่พิเศษมากๆเลยค่ะ ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ชาวท่าวุ้งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นบทเพลงสาวลพบุรีนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งนักร้องคนนี้นะคะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่ามีรางวัลการันตีนะคะ จากเวทีใหญ่นะคะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นรางวัลพระราชทาน ซึ่งพี่บอกเลยว่าในเนื้อเพลงสาวลพบุรีเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับอำเภอท่าวุ้งนี้
ค่ะ อ่า
จะเป็นยังไงก็ต้องรอ รับฟังนะคะว่าจะมีความเกี่ยวข้องยังไง
ค่ะ
ค่ะและต่อด้วยบทเพลงสนุกสนุกขยับจังหวะกันต่อนะคะ บอกเลยว่า รถแห่เนี่ยมาอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นเพลงฮิตติดกระแส TikTok เลยนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นไวรัลมากๆเลยใน TikTok
ใช่ ซึ่งเนี่ยเราเนี่ยไม่แกะกล่องเลยเพิ่งเล่นที่นี่เป็นที่แรกเลยน้องรัน
ใช่ค่ะ กับบทเพลงยำละแงนค่ะ ขอพิธีกรสักท่อนได้ไหมคะ เพลงยำละแงนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ รอดู ของน้องโตโต้ได้เลยนะคะ
เชื่อว่าทุกท่านนะคะ พร้อมรับชมกันแล้วนะคะ ไปพบกับบทเพลงสาวลพบุรีได้เลยค่ะ บางบางมะยมลพบุรีพรุ่งนี้แน่ ดีเจเจ้าขา ออกข่าวให้หนู หน่อยเนาะสองครั้งก็พอ บอกแม่และพ่อขอ แน่ ให้มาถ้ารัก สักแก้วทั้งร้านกาแฟ กรุงเทพไม่ไปแยแส อีกแล้วแม่มารับหนู ที ป้าบางขันหมากหนูขอฝากข่าวมาตามลม ว่าลานบ้านบางมะยมจะกลับไปก้มกราบป้าพรุ่งนี้ เพื่อนฝูงท่าวุ้ง บางทางมาบางดี บอกด้วยดีเจใจดีว่าวันพรุ่งนี้หนูจะไปพบ ดีเจเจ้าขา ออกข่าวให้หนู อีกที สาวลพบุรี ยังมีดีอยู่ครันครบ เนื้อกายแก้มนวลสงวนเพื่อคนเมืองลบ เนื้อเกรียมหยาบเอียงแก้มซบตักมานกนมลพบุรี ดีเจ เจ้าขา ออกข่าวให้หนู อีกที สาวลพบุรี ยังมีดีอยู่ครันครบ เนื้อกายแก้มนวลสงวนเพื่อคนเมืองลบ เนื้อเกรียมหยาบเอียงแก้มซบตักมานกหนุ่มลพบุรี